สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแบ่งปันเรื่องบ้านเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นรายละเอียดยิบย่อยออกมานะคะ ที่จะเนรมิตบ้านได้นะคะ พอเราตั้งจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ จินตนาการนะคะ เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้นะคะ คิดใหญ่นะคะ คิดเท่า คือเรารู้ทุกอย่างเลยว่าเราจะต้องการห้องกี่ห้อง คือเรารู้ว่าบ้านเราเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือดูภาพดูอะไรแบบนี้มีคนออกแบบแล้วนะคะ ให้ลงมือนะคะ เขียนแบบบ้านนะคะ ให้เรียบร้อย เขียนแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือเราเอา step ไป step อะ คือเรายังไม่ได้แบบมีเงินที่จะสร้างบ้านเลยนะคะ แล้วก็เขียนแบบบ้านไว้เลย แต่เรามีเงินเขียนแบบบ้านอะ แต่ยังไม่มีเงินสร้างบ้านนะคะ แต่มีเงินเขียนแบบบ้านก็ตอนนั้นเขียนประมาณน่าจะหมื่นกว่าบาทน่ะ หมื่นสองประมาณนี้นะคะ เขียนแบบบ้านให้เสร็จนะคะ ทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เขียนแบบบ้านนะคะ ถมที่ดินก่อน ก่อนหน้านี้ก็ถมที่ดินให้เรียบร้อยนะคะ เป็น เอ่อ สองครั้งนะคะ ถมดินสองครั้งเลย ทั้ง ทั้งที่เรายังไม่ทำบ้านนะคะ แต่เราถมดินไว้นะคะ รอเลยนะคะ เขาเรียกว่าเมื่อทุกอย่างครบก็จบเรื่องนะคะ นี่คือ ซี อาร์ คำของครูรุ้งนะคะ ก็เมื่อทุกอย่างครบก็จบเรื่องนะคะ ก็มันก็จะปรากฏอะ เหมือนเราแบบ เดินเข้าไปตัดริบบิ้นแล้วมันก็ปรากฏเกิดขึ้นมานะคะ ตอน เอ่อ ตรงหน้าเรานะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็บ้านเหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบสร้างวันเดียวเสร็จนะคะ มันก็รอนะคะ พอหลังจากนั้นนะ พอเราคิดได้แล้วนะคะ เรา เราก็เอารูปอะไรเงี้ยแปะนะคะ ก็คือดูไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ หรือให้เราได้เห็นนะคะว่า เรานะคะแบบมีแบบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เอ่อ บ้านนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือน เหมือนแบบบ้านเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันก็จะมีแบบคนรอบข้างที่เขาก็คิดเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะ เขาอยากได้แบบเนี้ย แล้วความคิดของคนอื่นมารวมกัน มันก็เลยทำให้บ้านเนี้ยเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็คือรักก็บอกว่าสีบ้านต้องเป็นสีขาวนะตามแบบเลยเนี่ยแบบนี้ แล้วก็แต่กระจกนะคะ ประตูหน้าบ้านนะคะ แบบ ประตูสมัยนี้ก็คือเป็นบานเลื่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็อยากจะได้แบบเหมือนแบบบ้านเลย เป็นแบบคล้ายๆกับบ้านเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย สมัยในอดีต อดีตนะคะ สมัยแบบก่อนนะ ก็อยากได้แบบสไตล์แบบ โบราณหน่อยนะคะ แบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะ แต่อันนี้ก็คือแบบเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ แบบใหม่ๆนะคะ สไตล์แบบ คฤหาสน์กับทรงสมัยใหม่นะคะ ประตูบานเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย กระจกหรืออะไรเงี้ยด้วยหรือเปล่าก็เป็นบานเลื่อน แล้วก็ เอ่อ รั้วนะคะ ตรงหน้าบ้านอะ ระเบียง เออ ระเบียง ก็ไม่มีนะคะ หมด ก็ไม่ได้ทำนะคะ พอเราแบบไม่ได้ทำเสร็จแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรเงี้ย มันแค่นี้มันก็โอเคแล้ว มันสวยแล้วนะคะ แบบพอไม่มีระเบียงอะ มันก็สวยอะไรเงี้ย ทีนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีแบบไอ้รั้วบ้านนะคะ ไม่มีแบบ พอไม่มีแบบเท่านั้นแหละ เราไม่ได้คิดจะทำอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ทำ รั้วบ้านข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ทำ ทำแค่ข้างๆข้างเดียวนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นภาพนะคะ เรายังแบบ จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเอาแบบไหน คือยังไม่มีรั้วบ้านในในใจนะคะ ฉะนั้นก็ไม่มีรั้วบ้านเนาะ พอเราคิดทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราทำงานนะคะ เราก็มีภาพที่เราจะดูเนี่ยแหละ เรามีภาพเราหาแบบจนกว่าที่จะถูกใจ ตอนแรกนะคะยังหาแบบบ้านไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ ให้พี่สาวอะช่วยหาว่าจะเอาแบบไหน ตอนแรกจะเอาบ้านสองชั้น หรือเอาบ้านแบบไหน คือพยายามหาในเน็ตนะคะ แล้วก็ไปดูในเว็บต่างๆเลยนะคะ ที่เขารับสร้างบ้านนะคะ ว่ามันมีแบบบ้านไหนที่เราชอบนะคะ พอสุดท้ายหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ แต่เราอยากจะสร้างอยู่แล้วนะคะ ก็คือยังหาแบบแบบไม่ได้นะคะ ก็พอสุดท้ายนะคะ แบบที่หาได้ที่เราชอบแบบอันนี้เลยก็คือพี่สาวนะคะไปเปิดหนังสือที่เราเคยซื้อมานะคะ ที่เราเคยพับไว้อะพอพี่สาวถามเฮ้ยบ้านนี้ไหมเราก็บอกว่าใช่บ้านนี้เลยนะคะ คือจิตเรารู้เลยว่าอ๋อมันบ้านหลังนี้แหละที่เราต้องการ แล้วทีนี้พอพอเราได้บ้านที่เราถูกใจแล้วนะคะ ได้แบบเราก็ไม่ดูแบบอย่างอื่นอีกเลย เพราะว่าเราต้องการแบบเนี้ย ทีนี้เราก็ให้สามีดูนะคะ เขาก็หัวเราะว่าเฮ้ยบ้านหลังใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บ้านหลังนี้ปกติมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่ามันลดออกมา เพราะว่ามันต้องหันไปฝั่งนั้น มันก็เลย มันก็เลยพื้นที่มันไม่พอนะคะ ก็เลยต้องลดขนาดลง เพราะว่ามันต้องสัน ต้องสร้างหันเข้าถนนนะคะ จะหันมาทางนี้ไม่ได้ แต่ถ้าหันมาทางเนี้ย บ้านมันก็จะใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันไม่พอ ฉะนั้นก็เลยได้ขนาดนี้ พอหลังจากนั้นนะคะ พอเรารู้ว่าเราจะสร้างบ้านเสร็จ เราก็มีแรงกระตุ้นนะคะ คือแทนที่เราไปเมืองนอกแทนที่เราจะเรียนอย่างเดียว แต่เราก็ เมื่อกี้พ่อมานะคะ ก็เลยขัดจังหวะ <laughs> โอ๊ย งั้นได้พูดแค่นี้แหละ เพราะว่ามันโดนขัดจังหวะแล้ว พี่สาวก็มารับแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยว
เราป้านี่ยังพ่ออยู่ไหม
เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย